ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกทีนะครับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับจะมีรถสวยๆนะครับมาให้ชมกันนะครับวันนี้นะครับเป็นรถที่นิยมนะครับ ในตลาดนี่นะครับบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่ประหยัดที่สุดนะครับที่ขับแล้วดูแลง่ายนะครับ ไม่จุกจิกนะครับใช้ภายในครอบครัวได้สบายๆเลยนะครับคือเจ้าตัว TOYOTA vios Gen 2 นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันอีกทีเดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมรถกันได้เลยครับ นี่นะครับ เจ้า Vios นะครับ TOYOTA vios นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับบอกเลย รถเดิมๆสวยๆหล่อๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมกันเลยนะครับว่าเป็น แบบไหนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว E นะครับผมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับผม ใครที่หารถใช้งานอยู่บอกเลยนะครับคันนี้นะครับเตรียมพร้อมได้เลยนะครับสวยจริงแน่นอนครับ ไม่จกตาสีนี่บอกเลย 90% ขึ้นแน่นอนครับ สภาพนี่บอกเลยริ้วๆรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวจริงนี่สวยมากนะครับผม ใครที่หาใช้งานอยู่นะครับรีบจับจองได้เลยครับคันนี้ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสวยมากๆนะครับผม เนี่ยนะครับ ราคานะครับผมบอกเลย คุ้มแน่นอนครับกับสภาพนี้รถสภาพนี้นะครับออปชั่นแบบนี้นะ นี่ครับให้ดูเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับใสๆสวยๆเลยนะครับ สวยมากๆนะครับผม ใครที่หารถใช้อยู่นะครับภายในครอบครัวที่ราคาประหยัดนะครับดูแลง่ายซ่อมไม่จุกจิกนะครับใช้งานยาวๆแนะนำคันนี้เลยนะครับ เจ้า Vios นะครับ Gen 2 นะครับผม สวยแน่นอนนะครับ นี่ครับก็มาดูภายในกันนะครับผมสภาพนะครับสวยๆเลยเดี๋ยวให้ชมภายในก่อนนะครับนี่ครับ ระบบไฟฟ้าหมดทั้งคันนะครับผมพวงมาลัยนี่บอกเลยว่ากริบมากสวยมากๆนะครับรถที่ใช้น้อยนะครับดูจากพวงมาลัยได้เลยนะครับผม ยังสวยๆคีนๆนะครับเป็นลายเป็นเม็ดอยู่นะครับผมตัวนี้นะ ไม่พลาดแน่นอนครับผมเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวให้ชมกันก่อนนะครับ สวยมากๆนะครับผมไม่มีขาดไม่มีฉีกไม่มีแตกนะครับผมเบาะแน่นทุกตัวนะครับผม สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูคอนโซลนะครับ เนี่ยครับคอนโซลเกียร์ออโต้นะครับผม สวยมากๆนะครับผม ไม่มีแตกหักนะครับผมคอนโซลสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะนี่ครับให้ดูครับ นี่ครับ เบาะนะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมเลยนะครับ กริบๆเลยนะครับเท้าแขนอยู่ครบนะตัวนี้นะครับ อยู่ครบหมดนะครับผม นี่ครับ ด้านบนนะครับสวยๆเลยนะครับผม แผงหลังคาใสๆสวยๆมากๆสะอาดๆเลยนะครับบอกเลยว่า สวยจริงๆครับคันนี้นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับด้านหลังอีกทีนะตัวนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับให้ดูเสร็จจ่าไปเลยนะครับผมสวยๆนะครับรอยองค์รอยอาร์คอะไรอยู่ครบหมดนะครับประตูเดิมรถเดิมสวยเดิมหมดเลยนะตัวนี้ครับ นี่ครับ สวยมากๆนะครับเบาะ หนังนะครับสีดำเงาสวยมากเลยนะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ หลังคานะครับผมผ้าหลังคาเพดานในสวยกิ๊บหมดเลยนะครับผม เนี่ยครับ รถนะครับปีนี้บอกเลยนะครับถ้าได้สภาพนี้ถือว่า ได้รถดีรถสวยไปใช้แน่นอนครับสภาพนี้ไม่มีแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับผม เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงใช้นะครับดูแลดีมากๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับผม นี่นะครับดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับสวยๆเลยนะครับผม บอกเลยนะครับว่า เครื่องนี้บอกไม่มีเยิ้มนะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับผม เครื่องนี้ได้เดิมหมดเลยนะครับผมน็อตไม่ขยับนะตัวนี้นะครับอาร์คเอิร์กเบ้าโช้คเดิมหมดนะตัวนี้เดิมหมดเลยครับผม ตัวนี้นะครับ เครื่องสวยๆแห้งๆเลยนะครับผม เนี่ยครับ อาร์คเอิร์กอยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้นะเนี่ยครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเครื่องแห้งๆเลยไม่มีเยิ้มนะครับผมความร้อนนิ่งๆเลยนะครับผม สะอาดๆเลยนะครับให้ชมกันจะๆไปเลยนะครับผม เครื่องสวยมากๆแห้งๆนะครับ เจ้าของผู้หญิงนี่บอกเลยนะครับใช้รถดูแลดีจริงๆครับ สาเหตุนะครับที่ลูกค้าเปลี่ยนนะครับไม่ใช่อะไรนะครับรถทุกอย่างใช้ดีหมดแต่ลูกค้าจะเปลี่ยนไปเป็นรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็เลย <laughs> ขออนุญาตขายต่อนะครับ ให้มาดูแลต่อนะครับเราก็ยินดีนะครับ ธรรมดาของผู้หญิงนะครับตอนนี้กำลังอยากได้รถไฟฟ้านะครับลูกค้าก็ไปจัดไฟฟ้าก่อนนะครับ ส่วนรถดีๆอย่างนี้เราก็เอามาให้ลูกส่งต่อนะครับ เนี่ยครับบอกเลยสวยๆเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูท้ายรถต่อนะครับนี่นะครับด้านท้ายรถนะครับสวยๆเลยนะครับ มาให้ชมกันนะครับท้ายกว้างๆนะครับท้ายเดิมๆนะครับนี่ครับเดิมๆเลยครับ โตโยต้านะครับฝาท้ายเดิมๆเลยครับโรงงานนะครับ ดูด้านท้ายนะครับท้ายเดิมๆนะครับ เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ อยู่ครบหมดนะตัวนี้นะครับ นี่ครับ อยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้สวยๆเลย รถนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผมบอกเลยนะครับผมไม่เคยแก๊สนะครับ สวยๆเลยนะครับท้ายเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับท้ายเดิมๆนะครับนี่ครับ ยางลงอะไรอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะ สวยๆเลยนะครับไม่เคยแก๊สนี่ครับดูชมก่อนเลยนะครับไม่เคยแก๊ส ครับผมสภาพสวยๆเลย รถทุกคันที่เราขายนะครับไม่ เน้นไม่ติดแก๊สนะครับผม โอเคครับ โอเคครับก็เดี๋ยว เราไปลองขับกันดูนะครับแล้วก็ไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ก็นี่นะครับมาดูภายในกันนะครับระบบภายในนะครับ ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยกระจกนะครับนี่ครับ ขึ้นลงนะครับ smooth ทุกอย่างนะครับฝั่งนี้นะครับขึ้นลงหมดนะลองดูฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับ นี่ครับขึ้นลงได้ครบเลยนะครับผมนี่ขึ้นลงครบโอเคครับก็ตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเกียร์นี่นะครับเกียร์กันนะครับผมเกียร์ตัวนี้นะ เนี่ยครับเดินหน้ารถปกติเลยนะครับไม่มีการรอถอยหลังนะครับไม่มีการรอนะครับทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับทุกอย่างครบหมด ช่องแอร์สวยนะครับคอนโซลสวยหมดนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับใช้งานได้ครบปรับไฟฟ้าได้หมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปลองขับกันดูออกถนนดูนะครับว่าเป็นยังไงโอเคครับไปดูช่วงลงช่วงล่างกันนะครับไปครับผมโอเคครับ ไปครับออกถนนใหญ่นะครับลองกันเลยนะครับนี่ อัตราเร่งดีมากนะครับรถ ขับดี smooth เกียร์เข้านุ่มปกติทุกอย่างเลยนะครับช่วงล่างบอกเลยว่าดีมากนะครับไม่มีเสียงดังให้กวนใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะครับผมช่วงล่างถือว่า firm มากๆนะครับแน่นเลยนะครับผม แอร์เย็นอัตราเร่งดีมากนะครับเหยียบนิดเดียวรถพุ่งพุ่งเลยนะครับไม่มีอืดนะไม่รอรอบนะครับรถขับดีมากๆนะครับศูนย์ตรง นะครับ บอกเลย หารถใช้งานอยู่บอกคันนี้นะครับไม่ผิดหวัง รีบมาจับจองได้เลยครับผมนะครับไม่ควรพลาด 159,000 บาทราคานี้ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับคุ้มแน่ๆคุ้มมากๆฝากไว้ด้วยครับโอเคครับ โอเคครับก็ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาแจ้งรายละเอียดให้ฟังอีกทีนะครับว่ารถสภาพสเปคเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า TOYOTA vios GEN 2 ปี 2007 นะครับ รถคันนี้นะไม่เคยติดแก๊สนะครับรถ ภาษีปี 67 นะครับหมดปลายปีนะครับตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับดูแลดีมากนะครับ ช่วงล่างนะครับ ลูกค้าเพิ่งทำมาใหม่นะครับ แน่นไม่มีดังกุกกักให้กวนใจเลยนะครับ บอกคันนี้นะครับ บอกเลยว่าพร้อมใช้มากๆแอร์เย็นนะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสวยๆนะครับ ไม่มี แตกไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับ ผมตัวนี้ บอกเลยว่าลูกค้านะครับหุ้มหนังมาให้ใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ระบบเกียร์นะครับ เกียร์ช่วงลงช่วงล่างดีมาก เกียร์เนี่ยนะครับเข้าชิดไม่มีรอนะครับ ไม่ต้องรอร้อนนะครับ เข้าได้ smooth ทุกเกียร์ วิ่งทางไกลสบายๆเลยนะครับ บอกเลยคันนี้คุ้มมากๆนะครับ ใครที่หานะครับรถที่ราคานะครับ ไม่แพงสภาพ ดีๆนะครับ ดูแลง่ายนะครับอะไหล่ถูกๆนะครับ คือเอาไปใช้ในครอบครัว หรือว่าไปใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ บอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาด คันนี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้แค่ 159,000 บาทนะครับ บอกเลยว่า ราคานี้นะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ซื้อไปนะครับ ย้ำนะไม่ต้อง ไปซ่อมไปใช้อะไรนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าราคานี้นะครับ คุ้มแน่นอนกับการที่ซื้อไปรถได้ใช้เลยไม่ต้องไปซ่อมนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ 0800733492 นะครับ ช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะครับ เบอร์ผมนะครับอยู่ด้านบนนี่นะครับ เบอร์ผมโดยตรงนะครับ ให้ลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่สะดวกมานะครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ เรื่องการจัดส่งนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะเรามีส่งทีมงานส่งให้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าใครไม่สะดวกนะ ที่ว่าจะมาดูรถผมบอกการันตีเลยแล้วว่ารถเอาไปเนี่ยตรงปกแน่นอนนะครับ ถ้ารถเอาไปไม่ตรงปก เรายินดีคืนเงินให้นะครับ เต็มจำนวนไม่มีการหักนะครับ ฝากให้ลูกค้าไว้พิจารณาคันนี้ด้วยครับ ยังไม่มีเจ้าของโอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับตี้ติ๊กรถมือ2สวัสดีครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도.